จากกรณีที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.มีมติเอกฉันท์เรียกเงินคืนจำนวน600ล้านบาทจากการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.และให้คืนเงินภายในระยะเวลา15วันเรื่องการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ล่าสุดดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.ได้ทำหนังสือชี้แจงไปยังกสทช.แล้วซึ่งไม่ทราบว่าในที่ประชุมบอร์ดกสทช.ได้เห็นหนังสือหรือไม่กกท.ยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามกฎ Must Carry ด้วยการส่งสัญญาณไปยังดิจิตอลทีวีทั้งภาคพื้นดินและดาวเทียมต่างๆซึ่งเข้าถึงทุกกลุ่มอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องอยู่ในกรอบภายใต้ลิขสิทธิ์ด้วยทั้งนี้ศาลได้วินิจฉัยข้อพิพาทกันระหว่าง AIS กับ True โดยคำสั่งศาลได้กล่าวถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยและกสทช.ที่ดำเนินการถ่ายฟุตบอลโลกให้ประชาชนได้ดูฟรีตามช่องทางต่างๆที่ไม่ใช่เฉพาะ IPTV เท่านั้นถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ Must Carry แล้วซึ่งคำสั่งศาลได้เขียนไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นการดำเนินการของกกท.อยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของคำสั่งศาลไม่ได้ไปละเมิดอะไรท้ายที่สุดก็คงต้องพูดคุยกันแต่ถ้าหากทางกสทช.ยืนกรานว่าจะเรียกเงินจำนวน600ล้านบาทคืนก็คงต้องไปสู้กันในกระบวนทางการกฎหมายแต่ก็คงไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเนื่องจากเป็นองค์กรของรัฐด้วยกันทั้งคู่น่าจะมีวิธีการที่ดีกว่าที่สามารถตกลงพูดคุยกันได้